วัสดีค่ะนี่เป็นผล test นะคะ CPU Mainboard นะคะ ของคุณมณีรัตน์นะคะ ก็คือสั่งลูกค้าสั่งมาใน Lazada นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคนะคะ i5 940F นะคะ แล้วก็ Mainboard H31 เนาะนี่ค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ มาดูในส่วนของ LAN นะคะ LAN ใช้งานได้ปกตินะคะ USB นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ เมาส์คีย์บอร์ดติดเนาะนี่ค่ะ เรามาดูสเปคกันที่ CPU Z กันนะคะ CPU Z ก็จะเห็นเป็น CPU i5 940F นะคะเมมบอร์ดก็จะเป็น H310M Pro VH Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นเมมบอร์ด 1151 เนาะ Memory ก็จะเป็นเห็นเป็น RAM DDR4 นะคะ ช่องสล็อตแรมไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็การ์ดจอนะคะ PCIe สามารถใช้งานได้ปกตินะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ปกติเลยนะคะ สามารถเปิดติดเข้าหน้า Windows ได้นะคะ นี่ค่ะ SN ด้านท้ายนะคะ ที่ลูกค้าได้ไปก็จะเป็น 7802 นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ สี่เหลี่ยมบอร์ดนะคะ 7802 นะคะ นี่ค่ะ เพื่อคุณมณีรัตน์นะคะ